วันนี้เราตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นใหญ่ของวันนี้ก็คือการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะทางครอบครัวเนี่ยยังติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตอยู่หลายประเด็นรวมถึงมีคำถามแล้วก็ข้อมูลจากทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายค่ะทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนำร่างของผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทธนผลจากเรือนจำกลางคลองเปรมมาส่งชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตามคำร้องขอของญาติแล้วนะคะ ทันทีที่ร่างมาถึงมีทางครอบครัวก็มีคุณแม่ของอดีตผู้กำกับโจ้ได้เข้าไปดำเนินการเรื่องเอกสารค่ะ แล้วก็มีน้องสาวร้องไห้อยู่ด้านหน้าเบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลา 1-2 วันจึงจะทราบผลนะคะหลังจากพบว่าผูกคอเสียชีวิตเมื่อคืนนี้และญาติระบุว่ายังจะไม่ประกอบพิธีทางศาสนาจนกว่าเรื่องนี้จะชัดเจนค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเดินทางไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมเพื่อตรวจสอบกรณีการเสียชีวิต ก็เข้าไปนานเกือบ2 ชั่วโมงค่ะโดยทางพันตำรวจเอกทวีพร้อมด้วยนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายเผด็จริ่งรอดรักษาราชการแทนผบ.เรือนจำกลางคลองเปรม ระบุว่าได้พาครอบครัวเข้าไปร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุและดูภาพวงจรปิดซึ่งไม่พบใครเข้าออกซึ่งน่าจะนำผลไปตรวจ DNA และเก็บวัตถุพยานทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจเบื้องต้นเนี่ยคือก็ เรา ทางกล้องทางอะไรไม่มีใครเข้าไปในช่วงที่เขาอยู่แล้วก็มีเวรเนี่ยเข้าไป2รอบและรอบหลังเนี่ยก็คือต้องการจะไปให้ยาเขาต้องกินยาประจำทุกวันแล้วพอเข้าไปปรากฏว่า เขาเนื่องจากมันมีกุญแจต้องมาเบิกข้างนอกเนี่ย ก็สอดเข้าไปก็ไม่หือไม่อือก็ไปเอามือเอื้อมไปก็พบว่ามีการนอนก็เรียกคนไปหลายคนทั้งหมดได้มีในกล้องวิดีโอหมดครับ คือยังไม่มีเหตุอย่างอื่น
ค่ะดังนั้นที่สำคัญนะคะก็ต้องนำภาพไปตรวจ DNA รวมถึงวัตถุพยานทุกอย่างด้วยเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าเป็นการผูกคอค่ะซึ่งผ้าที่ใช้ผูกคอเป็นผ้าขนหนูขนาด 30-40 เซนติเมตรผูกกับลูกกรงประตูนะคะซึ่งผ้านี้เนี่ยเรือนจำอนุโลมให้ผู้ต้องขังทุกคนใช้ซับเหงื่อเพราะว่าอากาศร้อนส่วนเหตุผลที่ขังแยกคนเดียว ระบุว่าผู้ต้องขังเป็นผู้ร้องขอเนื่องจากวิตกกังวลกลัวคนทำร้ายก็มีการทำเรื่องไปยังกรมราชทัณฑ์และขอแยกขังเดี่ยวมา2 เดือนแล้วหลังจากที่มีปากเสียงกันกับเพื่อนร่วมห้องขังก็เลยย้ายจากแดน 7 ไปอยู่ที่แดน 5 และยืนยันว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้ป่วยจิตเวชแต่มีอาการกังวลและเครียดค่ะ
เรื่องผ้าเนี่ยเราอนุโลมให้ในช่วงอากาศร้อนซึ่งเป็นผ้าผืนเล็ก ซึ่งผู้ขังทุกคนเนี่ยได้ รับการปฏิบัติเหมือนกัน ก็โดยการผูกเนี่ยนำเรียนว่าไม่ได้ยืนผูกเป็นการ นั่งห้อยก้นยืดขาไปข้างหน้าทำนองนี้นะเพราะว่าจุดที่ไปดูเนี่ยมันต่ำมันท่านที่บอกว่าประมาณแค่อก
เล็กนี่เล็กถึงขั้นที่ใช้ ในการผูกคอแล้วไปเกี่ยวกับกรงได้เลยเหรอครับ
อันนั้น ทางกรรมการตรวจสอบสถานก็ได้ดูแล้วนะว่า ก็เป็นไปแล้วในภาพที่เห็นนะฮะ
แล้วเคยมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนในเรือนจำไหมครับ
เคยมีการกระทบกระทั่งกันเมื่อเดือนมกราซึ่งเป็นการคำพูด
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน
ไม่มี ผู้กำกับโจ้อ้างว่าถูกควบคุมสถานการณ์ซึ่ง กรรมการสอบเบื้องต้นเนี่ยนะ ยังไม่พบข้อเท็จจริงขนาดนั้นเราแยกกันนะแยกกันเลยย้ายจากแดน7เดิมมาอยู่แดน5ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงๆนะฮะมันก็ต้องดูแลใกล้ชิดแต่อันเนี้ย เราได้ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็ได้ประเมินระดับหนึ่งว่าเป็นคล้ายๆว่ามีความวิตกกังวลความเครียดไม่ได้บอกเป็นเซ็กซิ
ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางเรือนจำนะคะแต่ว่าข้อมูลจากฝั่งทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะทางด้านนายวิรศักดิ์นาคินซึ่งเป็นทนายความก็ออกมาบอกว่าครอบครัวเนี่ยติดใจสาเหตุรวมถึงแรงจูงใจการเสียชีวิตนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่ 14 มกราคมทางทนายความไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นเรื่องที่ผู้กำกับโจ้ถูกผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายแต่ว่าต่อมากลับถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยค่ะสาเหตุก็บอกว่าเพราะไปขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ก็เลยถูกย้ายแดนขังและห้องแยกขังตามคำสั่งผบ.เรือนจำกลางคลองเปรมไม่ได้เกิดจากความสมัครใจอันนี้ที่ทนายบอกนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวชและเมื่อวานที่ญาติเข้าเยี่ยมก็ยังปกติพูดคุยกันถึงเรื่องการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์และการใช้ชีวิตในอนาคตหลังออกจากเรือนจำซึ่งที่ผ่านมาก็บอกว่าไม่ได้เครียดจนจะทำร้ายตัวเองค่ะแต่มูลเหตุเนี่ยเชื่อว่าถูกบีบให้ยินยอมเรื่องการสอบวินัยหลังจากไปแจ้งความ
ใจเรื่องสาเหตุการตายเกี่ยวกับ ผมไม่แน่ใจว่า ในการถูกแบบ ให้ยอมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมหลายๆอย่างนะครับก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อประมาณ 14 มกราคม 2568 นะครับผมผู้กำกับโจ้ได้มอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกผู้คุมนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ ต่อมาก็มีการตั้งเรื่องนะครับ จากผู้คุมว่าทางผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับ กระด้างกระเดื่องนะครับก็เลยมีการตั้งสอบวินัยกันในเหตุกระด้างกระเดื่องครับผม
การขังเดี่ยวนี่คือเขาเจ้าตัวยินยอมไหมครับหรือ
ไม่ได้ยินยอมครับผม
ไม่ยอม
ทนายช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ไม่ยินยอม
อ๋อเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตามคำสั่งของผบ.ครับผมว่าให้ถูกไปขังเดี่ยว
ถูกให้เอาไปขังเองไม่ได้สมัครใจไป
ใช่ครับเขาแจ้งทางญาติแบบนั้น
ญาติระบุไหมคะว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้เป็นจิตเวช
ญาติบอกว่าไม่ได้เป็นครับผมเพราะว่าถ้าเกิดปกติเห็นเขาบอกว่าจะต้อง ไปอยู่ในเรือนพยาบาลฮะถ้าเป็นโรคตามนี้นะครับผม